ใครที่กำลังไม่รู้ว่าจะเติม Robux ร้านไหนดี ผมขอแนะนำร้านนี้เลย MARU SHOP มาพร้อมกับ rate ที่สุดจะน่ารัก ซึ่งทางร้านก็จะมีบริการรับเติม Robux กับ rate สุดคุ้ม และก็ยังมีบริการกดผลปีศาจกับ game pass ใน map Blox Fruits แล้วก็ map King Legacy อีกด้วย ถ้าใครสนใจลิงก์อยู่ใต้คลิปเลย อย่าลืมมาใช้บริการกันเยอะๆนะครับ
ใครที่กำลังมองหาร้านรับเติม game pass ราคาถูกต้องร้านนี้เลย Lemon Shop มาพร้อมกับ rate ที่สุดจะเปรี้ยวจี๊ดทางร้านก็จะมีบริการรับกด game pass ใน map ต่างๆ กับราคาที่โคตรจะถูก กดเพชร All Star และยังมีบริการใน map Blox Fruits กันอีกมากมาย ถ้าใครสนใจก็สามารถติดต่อได้ที่ลิงก์ใต้คลิปเลย อย่าลืมมาใช้บริการกันเยอะๆนะครับ
โลช็อปร้านบริการรับหาเนตบอสใน map Shindo และก็ยังมีอีกหนึ่งบริการนั่นก็คือบริการรับหา10หาง แล้วก็ยังมีบริการอื่นอีกเพียบ เช่นรับฟาร์มเวลตัวละคร ฟาร์มสัตว์หาง ฟาร์มเนต และก็ rank แค่นั้นก็ยังไม่หมดนะครับ ยังมีบริการในเพจอีก ถ้าใครสนใจเนี่ยลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยนะครับทุกคน อย่าลืมมาใช้บริการกันเยอะๆนะครับ เอเอ yo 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 hello guys what's up dude โอเคทุกคนฮะวันนี้นะครับก็กลับมาพบกับผม TONMAISTUDIO กันอีกเช่นเคยนะฮะ แล้วก็ต้องขอกล่าวสวัสดีเหล่าพันธมิตรนินจาทุกคนกันด้วยนะครับ คือว่าในคลิปวิดีโอนี้เนี่ย ผมเนี่ยจะมาสอนทุกคนแต่งตัวเป็นนารูโตะตอนเด็กนะฮะทุกคนครับ คือแบบมันก็พยายามให้เหมือนที่สุดแล้วนะครับสำหรับนารูโตะตอนเด็กที่จะมาสอนแต่งนี่แหละฮะทุกคนครับ เราไปดูกันเลยดีกว่านะครับว่าแต่งตัวนารูโตะเนี่ยใช้อะไรบ้างนะครับทุกคนมาไปดูพร้อมกันเลยนะครับ นี่ครับทุกคนครับและนี่ก็คือนารูโตะนะครับที่ผมแต่งขึ้นมานะทุกคนนี่เป็นยังไงครับ เหมือนหรือเปล่าเอ่ยเหมือนไม่เหมือนเนี่ยช่วยคอมเมนต์กันหน่อยนะครับทุกคนผมคิดว่าอันนี้เนี่ยเหมือนสุดแล้วนะครับ <laughs> โอเคครับทุกคนมาเราไปดูกันดีกว่าว่ามันแต่งยังไงเนาะนี่ครับกดมาที่หน้า edit แล้วก็ character อ่ะโอเค ทรงผมอันนี้เนี่ยนะครับ ทุกคนมันจะอยู่ทรงผมที่เดี๋ยวผมจะบอกไปเลยแล้วกันว่ามันอยู่ทรงที่เท่าไหร่นะครับ แต่ทุกคนก็ลองเลือกหาดูนะครับเผื่อมันจะมีเหมือนกว่านี้ แต่ก็เท่าที่ดูน่าจะมีทรงนี้แหละครับ ที่เหมือนที่สุดแล้ว อันไหนว่า อ้าวหาไม่เจอครับทุกคน <laughs> โอเคครับทรงผมนี้เนี่ยจะอยู่ทรงผมที่ 26 นะครับทุกคน แล้วก็ hair color เนี่ยทุกคนครับให้กดตรงนี้ก่อนเนาะ กดตรงนี้ปุ๊บ แล้วก็มากดแถวแถวสีเหลืองๆส้มๆครับ นี่ลองจิ้มจิ้มเล่นๆดูก็ได้ครับ เหลืองๆส้มๆ หัวนารูโตะเขาจะออกแบบ ไม่เชิงว่าเหลืองไปเลยนะครับ จะออกแบบส้มๆนิดนึง เข้มๆ ประมาณนี้ แล้วก็ถ้าใครอยากได้เข้มได้อ่อนนะครับ ก็มาคลิกที่หลอดตั้งๆตรงนี้นะครับ ถ้าเราอยากได้สีอ่อนๆเนี่ยก็คลิกที่สีขาวเลยครับปั๊บ ถ้าเราอยากได้สีเข้มก็ต่ำๆลงมาครับ นี่มันจะเข้มตามลำดับนะฮะทุกคน โอเค ผมก็จะเอาทรงผมเนี่ยสีประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับ แล้วก็ต่อมานะครับก็จะเป็น face ก็คือปากอันนี้นะครับ ก็เลือกเอาเลย แล้วแต่ทุกคนจะชอบเลยนะครับ ว่านารูโตะเนี่ยเขาควรจะใส่ปากอันไหนนะฮะ ก็อันนี้แล้วแต่คนเลยแล้วแต่คนจริงๆครับ ใส่เป็นปากยิ้มแล้วกัน ไม่ค่อยเข้าเอาปากเดิมดีกว่าปากนี้นะครับพอเสร็จจากปากแล้วนะฮะเราก็มากันที่หน้าตาเนี่ยเดี๋ยวผมจะทิ้งโค้ดไว้ให้นะฮะทุกคนครับมันจะเป็นโค้ดหน้าตาของนารูโตะนะครับเนี่ยหน้าตาที่ผมใส่อยู่นะครับทุกคนนี่เลยก็เวลาใส่เนี่ยให้ทุกคนกดบวกที่ตรงนี้นะครับปั๊บแล้วก็เอาเลข ID เนี่ยมาใส่เนาะใส่แค่ช่องเดียวก็ได้ครับหรือใส่2ช่องก็ได้หรือจะใส่ช่องไหนก็ได้ครับเพราะว่าอันนี้เนี่ยมันเป็นหน้าสำเร็จรูปนะครับใส่อันไหนกดซื้อไปมันก็ขึ้นเหมือนเดิมนะครับประมาณนี้นะครับสำหรับหน้าของนารูโตะเดี๋ยวจะทิ้งโค้ดไว้ให้แล้วก็อันต่อมาเนี่ยนะครับจะเป็นผ้าคาดหน้าผากละผ้าคาดหน้าผากนะครับจะอยู่ที่อันนี้นี่เลยผ้าคาดหน้าผากของนารูโตะนะครับมันจะอยู่อันที่3ที่คาดหน้าผากของนารูโตะนะครับมันจะเป็นสีน้ำเงินนะครับทุกคนให้เรากดที่ตรงนี้ก่อนนะไอจุดขาวๆตรงนี้เนี่ยกดปุ๊บใช่ไหมครับแล้วก็ไปจิ้มที่สีน้ำเงินเลยครับ ทีนี้เนี่ยมันเป็นสีน้ำเงินใสๆใช่ไหมมันแบบสว่างไปนะครับก็กดไอที่ตรงตั้งๆเนี่ยไล่ระดับลงมาเลยครับจะเอาน้ำเงินแค่ไหนนะฮะก็ลองเลือกดูได้เลยอันนี้แล้วแต่ความชอบครับประมาณนี้แล้วกันนะครับ แล้วก็ในเรื่องของชุดเนี่ยจะมาถึงชุดแล้วนะครับทุกคนเรื่องของชุดเนี่ยก็กดบวกที่ตรงนี้นะครับปั๊บแล้วเดี๋ยวผมจะทิ้งเสื้อของนารูโตะกับกางเกงของนารูโตะไว้ให้นะครับทุกคนใต้คอมเมนต์เนาะเดี๋ยวจะทิ้งไว้ให้นะครับ ใส่ดีๆนะทุกคนมันจะมี shirt ID กับ pants ID นะครับไอเสื้อเนี่ยให้เอามาใส่อันแรกกางเกงเนี่ยให้เอามาใส่อันที่2นะครับ คือบางคนใส่สลับกันเนี่ยอันนี้ไม่แน่ใจนะว่ามันจะเสียฟรีหรือเปล่านะครับถ้าใส่สลับกันอันนี้เตือนไว้ก่อนเลยนะทุกคนและในเรื่องต่อมาก็จะเป็นรองเท้านะครับรองเท้าของนารูโตะรองเท้าของนารูโตะนี่ มันจะอยู่ลำดับที่11นะครับ11มันเป็นสีน้ำเงิน นี่นะครับทุกคนครับลำดับที่11มันก็จะกลมกลืนไปกับชุดของเราเลยนะครับ เสร็จแล้วนะครับสำหรับตัวละครต่อมาก็สีผิวใช่ไหมสีผิวเนี่ยมันก็จะมีซีดไปเลยนะครับกับค้ำ แล้วก็อันนี้มันออกจะแบบว่าไม่เหมือนนะครับทุกคนครับอันที่2เนี่ยเหมือนที่สุดแล้วนี่ครับสีนี้เลยแล้วต่อมาเนี่ยก็จะเป็นกระเป๋าครับกระเป๋าที่เอาไว้ใส่พวก ดาวกระจายนะครับมันจะอยู่อันที่2นะทุกคนนี่เลยครับอยู่อันที่2แค่นี้เลยครับแล้วแต่คนเลยครับว่าจะเอาซ้ายหรือขวาแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ยมันก็จะมีคุนายอยู่ที่ขาใช่ไหมทุกคนแต่ทีนี้เนี่ยในกางเกงของเรานะครับมันมีที่คาดคุนายอยู่แล้วนะทุกคนก็เลยแบบคิดว่าไม่น่าใส่นะครับถ้าใส่มาเนี่ยมันจะมีที่คาด2อันนะมันไม่เหมือนนะครับทุกคนครับจะมีทั้งหมดประมาณนี้เลยนะทุกคน แค่นี้เลยครับมาเข้าไปในเกมกันดีกว่าเราไปคอสเป็นนารูโตะกันดีกว่าครับว่านารูโตะเนี่ยมีคาถาอะไรในเกมบ้างเนาะก็ลองไปดูกันนะครับนี่ครับทุกคนครับเข้ามาในเกมแล้วเหมือนไหมเหมือนหรือเปล่าครับนี่เดี๋ยวผมจะให้ดูรอบๆนะครับ นี่เลยสำหรับนารูโตะนะครับ ก็จะประมาณนี้เลยนะฮะ ประมาณนี้เลยครับ แล้วก็ถ้าจะเล่นคอร์สเป็นนารูโตะนะ นารูโตะเนี่ยนะครับ ก็จะมีพวกแบบ อันนี้เลยนะทุกคน เริ่มกันที่กระบวนท่าเลย กระบวนท่าอันนี้เลยครับ แบบ signature เลยของนารูโตะนะครับ นี่เป็นท่าที่แบบว่าเขาเอาไว้ต่อยซาสึเกะกับอิชิกินะฮะทุกคน แล้วก็ท่านี้เนี่ยจิ้มทะลวงสหัสวัตด้วยนะครับ <laughs> ได้มาจากอาจารย์คาคาชินะครับ อันนี้ท่านี้ และสิ่งที่ขาดไม่ได้เลยเนี่ยนะครับ ทุกคนก็คือก้าวหางของนารูโตะนะครับนี่ใส่เข้าไปเลยปั๊บเรียบร้อย แล้วก็ อันต่อมาเนี่ยนะครับนารูโตะเนี่ยตอนเด็กนะครับเขาก็มีแค่พวกแบบว่าคาถาแยกเงานะทุกคนไม่ค่อยได้มีอะไรเยอะแยะนะครับ นี่ แป๊บนึงนะทุกคน นี่เลยครับ ประมาณนี้เลยปั๊บ ประมาณนี้คือแบบว่าใครมีแยกเงาอะไรเนี่ยก็ลองใส่มาก็แล้วกันนะฮะ <laughs> นี่นารูโตะเนี่ยเขาแยกเงาเยอะนะครับคาถาแยกเงาพันล่างเนาะแล้วก็ในเรื่องพวกคาถา summon เนี่ยตอนเด็กๆก็สามารถเรียกกามาบุนตะออกมาได้แล้วนะนี่ครับทุกคนใครมีก็ลองใส่ดูครับเอาไว้ใส่แบบว่าเล่นๆดูเนาะ แล้วก็กระสุนวงจักรกระสุนวงจักรเนี่ยนะครับก็จะมีแบบ ไอ้แบบนี้เนี่ยมันก็ดูใหญ่เกินไปนะครับใหญ่มากแต่ก็ใส่ไว้ก็ได้ครับ แล้วก็จะมีอีกกระสุนวงจักรหนึ่งครับที่มาจาก element อันนี้เนี่ยน่าจะเหมาะกับนารูโตะตอนเด็กที่สุดแล้วเพราะว่านารูโตะตอนเด็กเนี่ยไม่ค่อยแบบกระสุนวงจักรก็ยังไม่ค่อยมีอานุภาพมากเท่าไหร่นะฮะไม่เท่ากับตอนโตเนาะมันมีแหละแต่มันก็ไม่เท่ากับตอนโตนะครับ ประมาณนี้แหละครับทุกคนเล่นเป็นนารูโตะก็ไม่ค่อยมีอะไรนะเขาก็เรียกกามะบุนตะได้แล้วก็มีแบบ ทักษะในการต่อสู้ตัวต่อตัวนิดๆหน่อยๆนะครับ แล้วก็มีก้าวหางแล้วก็มีกระสุนวงจักรมีแยกเงาพันล่างอะไรประมาณนี้มีแค่นี้เลย ใช่มีประมาณนี้นะครับทุกคน <laughs> ถ้าข้อมูลตรงไหนเนี่ยผิดพลาดไปนะครับต้องขออภัยด้วย นี่ครับแล้วก็เปิดโหมดก้าวหางมาเลยครับทุกคนครับเปิดเสียงนิดนึงเนาะ ถ้ามีเสียงรบกวนต้องขออภัยด้วยนะครับ นี่พอเปิดก้าวหางมาเหมือนไหมทุกคนแล้วก็ใช้กระสุนวงจักรด้วยนะครับ นี่เหมือนไหม ยังเหมือนนะครับ แต่ว่านารูโตะอันนี้เนี่ยเสื้อเนี่ยมันจะแปลกๆนิดนึงนะครับตรงก้นนะทุกคนฮะ อันนี้เนี่ยมันเป็นคนที่เขาทำเสื้อไว้เขาทำไว้นะฮะทุกคนครับ <laughs> นี่ครับทุกคนของนารูโตะเนี่ยก็จะประมาณนี้เลยนี่ท่า signature ของเขาเลยนะครับปัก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 อิจิกิก็โดนมาแล้วนะครับกระสุนวงจักรนี่แล้วก็คาถาแยกเงาพันล่าง ประมาณนี้ประมาณนี้ ทุกคนครับผมจะบอกเลยว่าไอ้คาถาแยกเงาอันนี้เนี่ยมันอึดมากๆมันเป็นคาถาแยกเงา2อันนี้เลยครับทุกคนอึดมากแล้วก็แพงมากนะครับ แล้วก็มันสามารถใช้ skill ที่เรามีอยู่ได้ด้วยนะทุกคน มันโกงมากนะครับ นี่ครับทุกคนร่างปลอมที่มันอึดๆนะครับนี่ร่างแยกอึดมากผมบอกเลยอึดอึดโคตรโคตรเนี่ย ปล่อยมันไปเลยครับแล้วเราก็ไม่ต้องทำอะไรเลยนะ นี่ นี่พลังเก้าหางนิดนึงนี่นี่นี่ นี่นารูโตะโอ้โหอย่างเท่ เห็นไหมทุกคนอึดนะครับมันอึดกว่าไอ้ร่างพวกแบบอันนี้อีกนะไอ้คัมภีร์สีเขียวอะไอ้พวกนี้เนี่ย damage น้อยครับแค่เอาไว้ขัด skill เฉยๆนะไม่ค่อยได้ช่วยอะไรนะครับแต่ถ้าเป็นพวกคัมภีร์อันนี้เนี่ยคัมภีร์ที่ผมบอกไปนะครับอึดมากอึดจริงๆครับโดนไอ้นี่ยังไม่ตายเลยพวกกระบวนท่านะครับ <laughs> คือแบบอึดมากครับทุกคนโอเคครับทุกคนครับก็คือว่านารูโตะเนี่ยการ cos เป็นนารูโตะก็จะประมาณนี้เลยนะครับ ประมาณนี้เลยโอเคครับทุกคนก็คือว่าถ้าใครชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆกันด้วยนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้เนี่ยผมก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะครับสวัสดีครับไปแล้วครับผมบ๊ายบาย